สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ กับคุณครู Saovanee คำแหงนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาชี้แจงงานนะคะ ในชั้นเรียนนะคะ วันนี้เราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสอง นะคะ ก็คือประชาธิปไตยในมือเรานะคะ งานในชั้นเรียนวันนี้ที่คุณครูจะมอบหมายให้นักเรียนได้ไปทำนะคะ ก็คือจะเป็นการเขียนแผนผังนะคะ สรุปนะคะ สรุปแบบแผนผังประชาธิปไตยว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ กิจกรรมที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็กิจกรรมที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะคะ ก็คือกิจกรรมคำคู่ความหมาย เขาจะมี คำมาให้นักเรียนนะคะ อยู่ด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะ มีทั้งหมด แปด ข้อนะคะ แล้วก็จะมีความหมายนะคะ อยู่ฝั่งขวามือของนักเรียนนะคะ กิจกรรมที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะ จะอยู่ในหน้าเดียวกันนะคะ ก็คือหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ก็เป็นความหมายของเขานะคะ ให้นักเรียนอ่านคำแล้วก็ดูนะคะ อย่างเช่น อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเขาถามว่าเอารัดเอาเปรียบนะคะ ความหมายคืออะไร เราก็มาดูอีกฝั่งขวามือนะคะ ว่าเอารัดเอาเปรียบมีความหมายว่าอะไรอ่าเราเจอแล้วนะคะ เขาจะบอกว่าพยายามให้ได้ประโยชน์มากกว่าผู้อื่นนะคะ ก็คือข้อชอชิงนะคะ เราก็นำชอชิงไปเติมในข้อที่หนึ่งนะคะ อันนี้คืองานนะคะ งานแรกในหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ส่วนหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะคะ กิจกรรมที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะคะ ก็คือสร้างสรรค์ประชาธิปไตยนะคะ เขาให้นักเรียนนะคะ เขียนเรียงความนะคะ เรื่องประชาธิปไตยในชีวิตประจำวันนะคะ ตามความคิดของเราเองนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยเขียนนะคะ เป็นเรียงความ เอาเป็นเรียงความที่เราเจอในชีวิตประจำวัน หรือเราใช้ในชีวิตประจำวัน อาจจะเป็นเรียงความเรื่องแบบ การไปรับประทานอาหารของครอบครัวฉัน การไปเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดของครอบครัวฉัน อ่า เกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยยังไง ก็คือพ่ออาจจะอยากไปเที่ยวทะเล แม่อยากไปภูเขา ฉันอยากไปเดินห้าง เราก็มาทำมติกันในครอบครัว อันนี้ก็สามารถเขียนลงได้ หรือจะเอาเรื่องการกินอาหาร เราอยากกินนั่น แม่อยากกินนี่ พ่ออยากกินนี่ เราก็ต้องมาตกลงกันนะคะ เราก็ต้องมาแบบสร้างแบบประชาธิปไตยในชีวิตในชีวิตประจำวันที่เราเจอ อาจจะเป็นในห้องเรียนในโรงเรียนอะไรก็ได้ แล้วแต่เราจะจินตนาการนะคะ เขียนลงไปแล้วก็อย่าลืมนะคะ ท้ายคาบก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าไลน์กลุ่มเหมือนเดิม เขียนชื่อตนเองให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ